ได้เวลามาเล่นเกมกันแล้ว ใครอยากจะโดนดีก่อนล่ะ เออ โอ๊ยเจ็บจังเลยเออโทษทีนะ พวกเธอออกไปเดี๋ยวนี้ซะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่เราจะเป็นแม่คนแล้ว ลาบูบูเธอเองก็ออกไปด้วยฮะฉันเหรอ ว้าวเธอดูดีมากๆเลยนะ เออท้องเหรอเฮ้ยได้ไงเนี่ย นี่ทุกคนช่วยหน่อยสิฉันเองก็อยากจะมีลูกนะ โอเค นี่จ้า งั้นมาห่อด้วยกันเลย นี่ไงตัดเลยนะ จากนั้นก็ระบายสีเนื้อ ว้าวใส่หัวใจ ได้แล้วละจ้ะ ขอบใจนะจ๊ะ ทีนี้ก็ได้เวลาไปแล้ว ฉัน <laughs> น่อยากจะเห็นลูกของฉันจังเลยไปก่อนนะ เฮ้หวัดดี
Hey.
หวัดดีโอ้น่ารักจัง มาเล่นเกมกันรู้กฎหรือยังล่ะ พวกเธอจะต้องเก็บสัญลักษณ์นี้ให้ได้ใครที่เก็บได้ครบคนนั้นก็ได้เงินไป อ๋อแบบนั้นเองเหรอ
ไฟแดงแปลว่าเธอแพ้สีเขียวเนี่ยแปลว่าเธอชนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไงดีอะ
ถ้างั้นก็เริ่มจับเวลาได้แล้ว
โอเครอบแรกเลย เอาละ ใครจะเริ่มก่อนดี โอเคฉันเอง เดี๋ยวโชว์ให้ดู ฮับฮับ นี่ไง ว้าวเจ๋งจัง ถ้างั้นต่อไปเลย อ๋อโอเคก็ได้
Be careful.
เฮ้ยตาฉันแล้วใช่ไหม ฮับฮับ เฮ้ย
Ooh.
เออเหนื่อยจังเลยอ่ะ
โอเคผ่านก็ได้เชิญ
Huh?
อ๋อตาฉันแล้วสินะ โอเค โอเคค่ะพร้อมแล้วก็ได้ฮับ ยายทำยังไงกันล่ะเนี่ย โอ้แพ้ละ ไม่นะ ลองอีกครั้งไหมแต่ว่าถ้าฉันแพ้ล่ะ ที่รัก คุณต้องทำได้อยู่แล้ว น่านะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ
Please.
โอเคฉันจะลองดูนะ เธอทำได้อยู่แล้วแหละเร็วเข้าฉันเชื่อในตัวเธอ โอเคโอเคก็ได้ก็ได้ ไปเลย
Yay!
ว้าวดีจังเลยอ่ะ เย้ลาลิลูช่วยหน่อยสิ
Please.
อ่ะเอาเจ้านี่ไปจ้ะ ทีนี้ก็พับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แดงและน้ำเงิน ขอบใจนะขอบใจ เอาล่ะมาแล้ว เกมที่สองแล้ว
Wow.
หิวข้าวจังเลยอ่ะ
Yum.
เออเชิญเลยอ้าวอาหารอร่อยจังเลยเลยเชิญเลยเหรอ อ่ะพวกเธอยังกินไม่ได้นะ
Aww.
ทำไมอ่ะเราหิวอ่ะ พวกเธอต้องเล่นเกมก่อน
Yeah, mm-hmm.
แบบนี้เหรอ
Uh, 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 uh.
เออนี่ก็แล้วกัน โอเคได้ ถ้างั้นก็มาแข่งกันเลย
Hmm.
โอเคก็ได้ฮับ โถเอ้ย โถขอโทษนะ ไม่เป็นไรตาฉันละ yes เอา โถเอ้ยให้ตายสิ
Hey!
ตาฉัน ฉันว่าฉันทำได้ ฮะจะทำได้หรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน
Yay!
Yes ทำได้แล้ว เย้เชิญเลย
Delicious. Wow.
อร่อยจังเลยนะ เกมด่านที่สองผ่านแล้วต่อไปเลยก็แล้วกันนะ เอาคุกกี้มา ทีนี้ก็ระบายสี ได้มาแล้วล่ะ โอเคใส่สีเคลือบเลย <laughs> ใส่กลิตเตอร์ด้วย ว้าวแต่ละอันไม่เหมือนกันเลยนี่จ้าไปเลยจ้า
Thank you.
ได้เวลาแล้วนะ
What? Wow.
มาเล่นโยคะกันนะจ๊ะทุกคน อ๋อนี่ยังไงแล้ว เออต้องทำไงเหรอ
Yeah, mm-hmm.
เออโอเค ทำตามนะ เอสเพรสโซน่าเธอก่อนเลย
Okay.
โอ้โอเคได้
Uh-huh.
อ๋อแบบนี้งั้นเหรอเอ่อ
Hmm.
เอ่อแบบนี้ <laughs> ว้าวดีจัง แล้วเธอล่ะ โอ้โห เออก็ก็ได้
Yippee!
ฮับ
Good job.
ดีมากเอาล่ะต่อไปเบลเลลิน่าคาปูชิน่า แค่นี้เองเหรอ เรื่องนี้มันง่ายมากเลยล่ะ ฮะฮะ โอ้ไม่นะเธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยไม่นะเขาจะคลอดแล้ว เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเกิดอะไรขึ้นอ่ะฮัลโหลคุณหมอเหรอคะ อุ๊ยอะไรอ่ะ
Sorry.
ใครเรียกหมอครับเนี่ย คุณหรือเปล่าอ่ะ ไหนขอตรวจดูหน่อยฉันโอเคแล้วล่ะโอเคนะครับใช่ด่าต่อไปเลยเย้
Yay!
ดีจังชนะแล้วเพื่อความปลอดภัยไปตรวจดีกว่านะ ลาเลลูช่วยหน่อย อันนี้จ้ะ โอเค งั้นจัดไปเลย เทเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่หัวใจ นี่ใส่ตรงนี้เลยนะโอ้ดูดีจัง
เกมต่อไปเริ่มได้ เอาละครับทุกคนดูนี่ เบลเลลิน่าเธอลองดูสิ
เออไม่ไม่ไม่ละ
เอ่อหรือว่าเธอ
ได้ ฉันรับคำท้าอืมเอาไหนดี สีแดงหรือว่าสีอะไรคอมเมนต์ด้วยนะ ระวังด้วยนะเพราะว่ามีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อ่า เฮ้ยทำไงดีเนี่ย ลองดูมะ
Okay.
ฉันน่ะรู้ว่าเราจะต้องเปิดประตูบานไหน นี่อ้าว อันนี้มันไม่เหรอ
Uh-huh.
อ๋ออันนี้แหละ สีแดงจริงหรือเปล่า ว้าวดีเลย
ที่นี่คือโรงพยาบาลสวัสดีครับเชิญเลยฮะ มาเช็คกันนะ
Yes.
เอาละใส่เจลหน่อย อ่าเป็นไงบ้าง โอ้เจ้าหนูน้อย น่ารักจังเลย ตาเธอแล้ว อ๋อน่ารักจริงๆเอ่อเออคือ
ลูกของฉันล่ะ
โอ้ไม่นะ จอมันแค่เสียแหละมั้ง เออเร็วเข้า
โอ้อยู่นี่ไง น่ารักจังเลยอะนะ
เอาล่ะตาคุณแล้ว อ๋อ
โอ้เบบีน้อยน่ารักจริงๆนั่นน่ะสินะ
ถ้างั้นก็ไปเล่นเกมได้
What?
เอออะไรต่อล่ะ ไปแต่งตัวไง
ว้าวสวยจังเลยเฮ้ยมานี่เร็วเข้า สวยเลยใช่ไหม เป่าเลย
อีกนิดเดียวจ้ะ
เย้
ได้แล้วล่ะ
ว้าวดูดีจังเลยอ่ะงั้นใส่เข็มขัดหน่อย
Nice.
ขอบใจนะจ๊ะ
Hmm.
อ้าวอะไรต่อนะ เฮ้ยหวัดดีจ้ะ
Hey.
เอาล่ะมาเล่นเกมต่อไป
โหต้องแข่งกับฉลามเหรอ
เออไม่นะ
น่ากลัวจัง
เอาไป
เฮ้ยเราเข้าดึงเลยดึงแล้ว
เออ ให้เร็วเข้า ไม่หรอกนะ
ทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
เอาชนะฉันให้ได้
เกินไปแล้วนะ ไม่ ทุกคน
เฮ้ระวังนะ
ทำไงดีเนี่ย
Yay!
ฉันฉันรอดแล้ว เร็วเข้าสาวๆ
ไม่ ไม่นะไม่ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
ช่วยส่งหัวใจสีชมพูให้ฉันช่วยเขาให้ได้หน่อย ฮะมาแล้ว เอานี่ไป
เร็วเข้า
มานี่เร็ว
เอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยโอ้ย
อ๋อเป็นไงบ้างอะ เฮ้ยเธอรอดแล้ว
ฉันกลัวมากเลยนะ
ยินดีด้วยนะเธอเนี่ยผ่านแล้วเหรอ เราจะได้รู้แล้วว่าเป็นเพศอะไรอะ
เอาเจ้านี่ออกเลยนะจ๊ะทุกคน ว้าวได้มาแล้ว นี่ใส่หน้าของลาบูบู ทีนี้ก็ตกแต่งเลย ว้าวได้แล้ว นี่ไงไปกันได้แล้ว
เอาแล้วกดปุ่มได้เลย เร็วเข้าขยากเริ่มก่อน
เออฉันก่อนนะ ผู้หญิงล่ะ โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ฉันจะได้อะไร โอ้สีชมพูเป็นผู้หญิงสินะ
แล้วฉันล่ะ ฮะไม่เหรอทำไมเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
โอ้แย่จัง
ไม่ฉันยังไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าร้องสิ ดื่มกาแฟหน่อยดีไหม
โอ้เป็นผู้หญิง ฮะ จริงเหรอเนี่ย
ดีจังเลย
แล้วเราต้องทำอะไรต่อ ก็ไปรับรางวัลยังไงล่ะทุกคน อัพ ได้แล้ว ทีนี้ก็ปั้นดินเบาเลย นี่ทำให้เป็นน้องหมู ใส่ตาหน่อยนะทุกคน เอาล่ะใส่หางด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยแล้วก็ใส่เงิน
เอ้ามาแล้วล่ะ เงินรางวัลนี้จะเป็นของใครกัน มาตัดสินกันได้เลย
เงินหายไปแล้ว
หมายความว่าอย่างไงกันล่ะเนี่ยฮะ
อืม
ใครกัน ใครกันนะที่เป็นคนขโมยไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีเบาะแสแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกฉันด้วยนะ ขอหน่อยสิ
Yes.
เออเธอน่าสงสัยมาก นายขอดูหน่อยนะ
Uh, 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 uh.
เออไม่ล่ะ
ก็แงอยู่แล้ว
แล้วนั่นอะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเงินนี่ หมายความว่า เดี๋ยวนะคุณ
เออครับครับ
นี่เจอแล้ว นายเป็นหัวขโมยเนี่ย คุณตำรวจค่าทางนี้อ๋อมาแล้วมาแล้ว หอ นี่นายเป็นคนขโมยไปเหรอเนี่ยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย เอามาเน่
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะเฮ้ยไม่นะ มานี่เราเข้า
เออฉันขอโทษจริงๆอะนะ
Uh, no.
นายโดนไล่ออกแล้ว เอาเงินไปคืนไว้ที่เดิม เอาล่ะขอบคุณมากเลยนะทุกคนฉันให้ผ่านกันแล้วกันนะ ฮะจริงเหรอเนี่ย อ๋อดีจังเลยยินดีด้วยนะ ฮะ ปวดท้องจังเลยอ่ะฉันเองก็เหมือนกันอ่ะ ฮะทำไงดีอ่ะ ตำรวจทานอสมาแล้วครับ อ้าวไปเร็วเข้าอ่ะ โอ้น่ารักจังมานี่เร็วเข้า ระบายสีเลยอ้าวนี่ได้เลยนะ ใส่หูหน่อยดีไหม <laughs> แล้วก็ใส่หัวใจ อ้าวหนูน้อยลาบูบู คุณแม่เจอลูกๆแล้วล่ะอ๋ออย่าร้องไห้เลยนะ คุณหมอธานอสมาแล้วครับ ใจเย็นนะคุณแม่หนูน้อย นี่ช่วยหน่อยสิ โอ้น่ารักจังเลย <laughs> เดี๋ยวหมอจัดการเอง เคยค่ะ เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในโลกอันแสนห่างไกล น่ารักจังเลย น่าเนสิอ๋อ คนไข้คนใหม่ค่ะยันฮีนี่เธอ ฉันเองก็จะเป็นแม่แล้ว ดีใจด้วยนะจ๊ะอ๋อดีจังเลยอ่ะ เอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นกันนะติดตามตอนต่อไปคลิกได้เลย